หมูสามชั้นทอดน้ำปลาสูตรวัยเด็กของเราเอง แล้วก็ยังเป็นหมูทอดที่กลิ่นหอมมากๆด้วย และตัวหนังหมูก็ไม่เหนียวไม่แข็งแถมรสชาติก็กลมกล่อมเลยครับ เราใช้หมูสามชั้นทั้งหมด 700 กรัมหั่นให้ได้ขนาดตามต้องการเลยนะถ้าใครไม่อยากใช้หมูสามชั้น เปลี่ยนเป็นส่วนสันคอก็ได้ครับ นุ่มดี หรือจะเปลี่ยนเป็นปีกกลางของไก่ก็ได้นะ คราวนี้หมักด้วยน้ำปลาโลมาทองคำประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะอ่ะไก่หมดขวดแล้วบีบใส่ให้หมดเลย ถ้าใครใช้ยี่ห้ออื่นเนี่ยให้ลดปริมาณลงหน่อยหนึ่งนะ ตามด้วยผงนัวนิดนึงพริกไทยป่นนิดหน่อย และไข่ไก่อีก 1 ฟอง ไข่ไก่เนี่ยจะช่วยเพิ่มรสชาติ และทำให้หมูทอดกลิ่นหอมขึ้นด้วย สูตรนี้เราจำมาจากย่า อย่าลืมครับใส่กระเทียมที่โขลกไว้คลุกเคล้าให้ทั่ว แล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณ 20 นาที ก่อนจะเอาไปทอดเราจะผสมกับแป้งทอดกรอบก่อน เราจะใช้ทั้งหมด 80 กรัม ต่อน้ำเย็น 100 มิลลิลิตร การใส่แป้งทอดกรอบลงไปแบบนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งเลยนะครับ เวลาทอดหมูจะไม่ทำให้หนังหมูเขาปะทุ แต่ถ้าใครไม่อยากใส่แป้งทอดกรอบเวลาทอดก็ให้ปิดฝาเอาครับ ส่วนการทอดให้ใช้เป็นไฟกลางค่อนแรงไปเลยนะครับ แล้วก็ทอดให้เขาว่าเป็นสีเหลืองทอง และมีความกรอบตามต้องการได้เลย เสร็จแล้วก็ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ